จับ
จับ จะได้
เสร็จแล้วพี่ออน
อ๋อขอบคุณค่ะ
วันนี้เราทาแก้ระคายเคืองหลังทำนะคะ มันจะช่วยลดอาการบวมแดง แล้วก็มาร์กเย็น แล้วก็แรปไว้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องจับ ก็ จะได้ชุ่มชื่นกับเก็บความชุ่มชื่นไว้อยู่
รอบเนี้ยฝั่งในเนี่ยไม่เจ็บละแต่เจ็บอยู่แค่ช่วงฝั่งนอก
ขอบ นี่คือทำแบบถี่ยิบกว่าเดิมเลยนะ แต่ว่ามันมีลมเย็นแน่2เทอร์โบ
อืม
อันนี้ครั้งที่5และเดี๋ยวพี่ออนไว้ไปดูอีกทีว่า
ค่ะ
เหลือประมาณไหนนะคะเดือนหน้า
แล้ว ยังไงก็
ใช่ ค่ะเมื่อกี้พี่ออนลบรอยสักเป็นครั้งที่5แล้วนะคะ ก็ลบเสร็จแล้วตอนนี้เรามาร์กเย็นแล้วก็ทายาแก้ระคายเคือง แล้วก็ไม่มีอะไรคือเดี๋ยวสักพักมันก็จะความแดงก็จะยุบลงความบวมก็จะยุบลง แล้วก็โดนน้ำได้ไหมคือมันก็ได้เลยเนาะมันก็ไม่ได้ค่อยแสบคือมันไม่ได้มีแผลแบบเลือดออกไม่ได้เป็นจ้ำเลือดเพราะตัวนี้คือคลื่น75
ส่วนใหญ่พี่อ้อก็อาบน้ำเลย
นาโนเมตรของ Picosecond Laser ก็ส่วนใหญ่เมื่อกี้พี่ออนถามว่ากี่ครั้งอีกทีก็คือส่วนใหญ่มันจะบอกจำนวนครั้งที่แน่นอนไม่ได้ สีที่เข้มๆดำๆอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างจะออกง่ายกว่า แล้วก็ดีที่มันไม่ได้แบบว่าไปลบรอยสักด้วยวิธีอื่นมาก่อนคือบางคนน่ะมันเป็นแผลเป็น
อืม
คือมันเป็น scar มาแล้วอ่ะคือบางเครื่องอ่ะที่ร้านที่ไปสักอ่ะเขาจะมีเครื่องลบรอยสักบางทีมันเป็นเครื่องจีนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ใช่ตัวคลื่นของ Picosecond จริงๆหรือ Q-Switch จริงๆมันจะเป็นมันคือเลือดออกแล้วมันจะเป็นแผล พอเป็น scar หนาพอเป็นแผลเป็นเสร็จมันจะหุ้มไอสีสักอีกทีนึงฉะนั้นมันจะต้องทะลวงให้ลงไปเพราะว่ามันจะมีแผลเป็นอ่ะปิดรอยสักอีกทีแต่มันก็มีสีอยู่ข้างล่างอันนั้นก็จะแบบจะยากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่สักอันนี้ก็เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่ปีแล้วเนาะ
อ่าประมาณ12 13 ปีได้
13 ปีเหมือนลูกชายที่ว่า
ใช่
10กว่าปีแล้วนะคะสีมันก็ยังอยู่เนาะคือมันก็ติดดีนะขนาดสีสมัยก่อนก็ติดดี <laughs> แต่ว่ามันจะมีสีเหลืองสีแดงที่แบบจะใช้เวลากว่าเขาแล้วก็ที่ไม่แนะนำให้สักพวกสีเนื้อทับอะเหมือนสักคิ้วอะ สีซีดๆอะมันจะค่อนข้างออกยากมันจะ
อืม
ไม่มีสีอะไม่มีค่อยมีอะไรให้ดูดนะคะ ก็เลี่ยงที่จะไปพวกสักทับแบบนั้นแต่บางคนเขาก็ต้องการเร็วแบบว่าไม่กลัวแผลเป็นเลยนะ ที่เขาจะต้องไปราชการน่ะ
ทับเลย
เขาก็ไปเอาไม่รู้มันคืออะไรลนน่ะ ให้เป็นแบบว่าให้สีออกเป็นแผลขุดเป็นแผลเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสเรื่องแผลแต่ขอให้ออกเร็วๆก็อย่างนั้นมันก็ถ้าคนไม่ซีจริงๆเรื่องแผลเป็นมันก็เอาไงก็ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นแผลเมื่อกี้มันก็ไม่มีแผลเวลาสีมันโดนยิงเลเซอร์มันจะแตกอยู่ข้างล่าง แล้วก็อาศัยระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวของเรามาเก็บกิน พวก macrophage มาเก็บกินขึ้นกับระบบภูมิคุ้มกันแต่ละคนก็ดูแลสุขภาพมันจะได้ภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็มากินเม็ดสีพวกนี้ออกไป แล้วเราก็รอก่อนเดือนนึง เพราะว่าต้องรอร่างกายกินไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องทำเร็ว แต่บางคนก็แบบที่ไปทำงานเขาจะต้องการเร็วอ่ะ ก็ ลองก็คุยเป็นกรณีไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ